Techsauce, sparking innovative thoughts. Techsauce Podcast, MICE Series.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ part ที่สองแล้วค่ะ ของ MICE Series Podcast episode ห้า นะคะ สำหรับ part แรกค่ะ เราได้พูดคุยกันถึงแนวคิดด้านความยั่งยืนไปแล้วค่ะ กับการปรับใช้ในธุรกิจต่างๆนะคะ รวมถึงการนำแนวคิดเนี่ยมาใช้ในโอลิมปิกเกมที่เพิ่งผ่านพ้นกันไปช่วงที่ผ่านมานี้เองนะคะ สำหรับ part ที่สองนี้ค่ะ เราจะมาคุยกันต่อในเรื่องของการนำแนวคิด Green by Numbers นะคะ ที่นำมาปรับใช้ในอุตสาหกรรม MICE โดยตรง และก็เรื่องของ Case Study ต่างๆกันค่ะโดยปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญค่ะในโลกปัจจุบัน แล้วก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราต้องรับมือ แล้วก็ก้าวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ค่ะ โดยเฉพาะกับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรม MICE นะคะ ที่ต้องปรับมุมมอง แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับความยั่งยืนให้ลึกซึ้งขึ้น เพื่อให้การจัดงานมีประสิทธิภาพค่ะ แล้วก็ตอบโจทย์ผู้ร่วมงานมากที่สุดนะคะ ทั้งยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีระยะยาวอีกด้วยค่ะ แต่แน่นอนวันนี้หมีไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มาพูดคุยกันกับคุณรดานะคะ Senior Editor ของทาง Techsauce ด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณรดา
สวัสดีค่ะพี่หมี
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีอะไรพิเศษมาแชร์มั้งคะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีทริคต่างๆค่ะที่จะมาแชร์กันนะคะในเรื่องของการจัดงานประชุมแล้วก็นิทรรศการนั่นเองค่ะพี่หมี
ค่ะ
ค่ะต้องบอกแบบนี้นะคะว่าสำหรับอุตสาหกรรม ไมซ์ ในไทยนะคะผู้ที่มีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะคะก็คือสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของ ที เซป นะคะที่เขาได้จัดทำแนวทางปฏิบัติเบื้องต้นสำหรับการจัดงานอย่างยั่งยืนนะคะทางนี้ก็เพื่อเพื่อเป็นการให้เหล่าผู้ประกอบการ ไมซ์ ไทยค่ะเขามีแนวทางในการจัดงานประชุมสัมมนาอย่างยั่งยืนนะคะในทุกมิติแล้วก็ยังสอดคล้องกับเรื่องของเป้าหมายด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ด้วยนั่นเองนะคะโดยหัวข้อแรกนะคะก็คือเรื่องของสถานที่จัดงานค่ะที่เราเคยได้พูดถึงใน part แรกกันไปแล้วนะคะซึ่งในเรื่องนี้ค่ะทาง ที เซป ก็ได้มีการแนะนำให้กับผู้จัดงานเลือกใช้สถานที่ที่ได้รับมาตรฐานด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะพี่หมีทางด้านสิ่งแวดล้อมเองก็ตามนะคะทางด้านการจัดการพลังงานนะคะหรือว่ามาตรฐานที่เกี่ยวข้องเช่น ไอ เอส โอ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะแล้วก็ยังมี Thailand MICE Venue Standard หรือว่า ที เอ็ม วี เอส ด้วยนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการแนะนำอีกนะคะว่าผู้จัดงานเนี่ยให้เลือกใช้สถานที่จัดงานประชุมเนี่ยที่ตั้งอยู่ใกล้ๆหรือว่าระยะที่เราสามารถเดินเท้าไปถึงจากระบบขนส่งสาธารณะนะคะไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส Airport Link ต่างๆก็ตามค่ะส่วนเรื่องที่สองนะคะที่นอกเหนือจากเรื่องของสถานที่จัดงานแล้วนะคะคำแนะนำจาก ที เซ ก็คือเรื่องของการจัดเตรียมสถานที่แล้วก็อุปกรณ์ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทาง ที เซ ได้แนะนำให้กับผู้จัดงานนะคะควบคุมอุณหภูมิภายในห้องจัดงานเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะแล้วก็ลดการใช้อุปกรณ์ตกแต่งงดใช้ดอกไม้สดนะคะแล้วก็วัสดุจากโฟมค่ะรวมไปถึงนะคะเลือกใช้วัสดุตกแต่งที่สามารถนำกลับไปใช้ใหม่อีกได้นะคะส่วนหัวข้อที่สามค่ะ เราพูดสองหัวข้อแรกนะคะก็คือเรื่องของสถานที่จัดงานแล้วก็การจัดเตรียมสถานที่อุปกรณ์กันไปแล้วเรื่องที่สามก็คืออาหารแล้วก็เครื่องดื่มค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นไอเทมที่ขาดไม่ได้สำหรับการจัดงานประชุมนั่นเองนะคะซึ่งทาง ที เซ ค่ะเขาก็ได้แนะนำค่ะพี่มิหมีว่าให้ผู้จัดงานเนี่ยเลือกอาหารหรือว่าเครื่องดื่มแบบไม่ใช้ผลิตภัณฑ์จากพลาสติกค่ะยกตัวอย่างก็อย่างเช่นขวดน้ำนะคะแล้วก็พวกน้ำตาลซองต่างๆค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าจำเป็นจริงๆนะคะก็ให้ใช้วัสดุทดแทนค่ะยกตัวอย่างเช่นจากก่อนหน้านี้นะคะที่เราใช้ขวดน้ำที่ดื่มแล้วทิ้งไปเลยนะคะก็เปลี่ยนมาใช้เหยือกน้ำหรือว่าวัสดุธรรมชาติที่ย่อยสลายได้ยกตัวอย่างเช่นอย่างหลอดดูดน้ำที่ทำจากวัสดุธรรมชาตินะคะซึ่งตรงนี้ก็สามารถย่อยสลายได้เองนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะผู้จัดงานเนี่ยก็ให้เลือกอาหารแล้วก็เครื่องดื่มประเภทออร์แกนิกในท้องถิ่นแล้วก็พยายามอย่าใช้อาหารแช่แข็งด้วยนะคะส่วนเรื่องสุดท้ายค่ะที่ทาง ที เซ เน้นย้ำนะคะก็คือเรื่องของระบบลงทะเบียนค่ะซึ่งระบบลงทะเบียนนะคะทาง ที เซ นะคะก็แนะนำค่ะว่าให้ผู้จัดงานเนี่ยใช้ระบบลงทะเบียนแบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะงดการพิมพ์เอกสารนะคะหรือว่าถ้าจำเป็นจริงๆเนี่ยก็ให้เลือกใช้กระดาษรีไซเคิลแล้วก็หมึกธรรมชาติค่ะแล้วก็เรื่องของบัตรประจำตัวของผู้เข้างานนะคะให้พยายามเลือกที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้งค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะทาง ที เซ ยังเสนอแนวทางในการจัดเตรียมอื่นๆนะคะเพื่อส่งเสริมการประหยัดพลังงานแล้วก็ลดปริมาณขยะมากขึ้นด้วยนะคะซึ่งทาง ที เซ ก็แนะนำให้ผู้จัดงานค่ะเลือกใช้ของที่ระลึกที่ผลิตโดยชุมชนนะคะหรือว่าผลิตโดยวัสดุต่างๆที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะก็จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกในท้องถิ่นให้กับผู้เข้าร่วมประชุมด้วยค่ะซึ่งตรงนี้นะคะจะมีประโยชน์มากๆเลยต่อเศรษฐกิจของท้องถิ่นนะคะแล้วก็เป็นการนำความรู้แก่ผู้เข้าประชุมและสนับสนุนให้ผู้ร่วมงานนะคะเดินทางร่วมกันโดยรถบัสรถตู้หรือว่าระบบขนส่งมวลชนสาธารณะเพื่อเป็นการลดใช้พลังงานแล้วก็ก๊าซเรือนกระจกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็วันนี้นะคะยังมี Case Study อีกหลายๆอันนะคะที่น่าสนใจแล้วก็ทาง Techsauce เราค่ะก็มาสรุปนะคะเป็นเนื้อหานะคะเพื่อที่จะให้ผู้ฟังนะคะได้รับฟังกันวันนี้โดยเคสแรกค่ะเป็นเคสของทางสมาคมเครือข่าย Global Compact แห่งประเทศไทยนะคะที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือปีที่ผ่านมานี่เองเนี่ยเพิ่งได้จัดงานที่ชื่อว่า จี ซี เอ็น ที Forum สองพันยี่สิบ นะคะ Thailand Business Leadership for เอส ดี จี นั่นเองนะคะเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปีที่แล้วนะคะ ณ ศูนย์ประชุมสหประชาชาติค่ะ โดยแต่ละขั้นตอนในการจัดงานค่ะ ระดามันมีความน่าสนใจมากเลย บอกว่าได้มีการวัดค่าคาร์บอนฟุตปรินท์นะที่ผู้ร่วมงานเนี่ยปล่อยออกมาระหว่างการเข้าร่วมงานประชุมสัมมนาทั้งหมดเลยนะคะ โดยทางผู้จัดเนี่ยเขาได้แชร์บอกว่าก่อนการจัดงานค่ะจะมีการทำแบบสอบถามออนไลน์ไปด้วยค่ะ ถามผู้เข้าร่วมงานว่าจะเดินทางเข้าร่วมประชุมด้วยวิธีใดนะคะ ต้องการรับประทานอาหารภายในงานไหม แล้วสะดวกรับประทานอาหารประเภทใดบ้างนะคะ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทราบค่ะจำนวนผู้เข้าร่วมงานจริงๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถนำมาคำนวณค่าคาร์บอนฟุตปรินท์ได้คร่าวๆก่อนนะคะ เช่นในงานเนี่ยมีผู้เข้าร่วมงานส่วนใหญ่เนี่ยอาศัยอยู่ในโซนกรุงเทพก็สามารถคำนวณระยะทางการเดินทางได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร แล้วก็ใช้น้ำมันเนี่ยไปประมาณ แปดร้อย ลิตรค่ะ นอกจากนี้ยังมีการจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมงานนะคะ ให้ไม่เกิน หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คนนะคะ เพื่อให้สามารถคำนวณออกมาได้ใกล้เคียงกับค่ามลพิษที่ปล่อยออกไปสู่ชั้นบรรยากาศให้มากที่สุดค่ะ ถือว่าเป็นการ เรียกว่าวัดผลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ รู้สึกว่าอยากจะเอามาประยุกต์ใช้กับงานของทาง Techsauce ด้วยเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของอาหารแล้วก็การใช้ก๊าซหุงต้มนะคะ จะมีองค์กรอย่าง Food World นะคะ ของทาง ซี พี เอฟ เนี่ย เป็นผู้ดูแลภายในงานให้ทั้งหมดค่ะ ดังนั้นเมื่อจบงานปุ๊บเนี่ย ก็จะมีตัวเลขนะ ปริมาณขยะอาหารคำนวณออกมาให้เสร็จสรรพเลย เรียกว่าวัดผลได้ทันทีนะคะ แล้วก็ในฝั่งฟากของการใช้ไฟฟ้าเนี่ย ก็จะมีการตรวจบัญชีค่ะ ของอบก.นะคะ หรือว่าชื่อเต็มก็คือองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกเป็นผู้ดูแลค่ะ โดยคำนวณจากเครื่องปรับอากาศที่เราเปิดนะคะ จำนวนห้องมีเท่าไหร่ จำนวนชั่วโมง การจัดงานเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งหลังจากจบงานปุ๊บนะ ก็จะได้พบว่างาน จี ซี เอ็น ที Forum เอ่อ สองพันยี่สิบ เนี่ย ใช้ไฟฟ้าไปประมาณ เจ็ดพันหกสิบหก วัตต์ด้วยกันค่ะ แม้ว่าทุกขั้นตอนนะคะ สามารถนำมาคำนวณได้เป็นตัวเลขได้จริงนะคะ แต่ว่าเรื่องของไฟฟ้านะคะ ก็ยังคงเป็นหนึ่งในความท้าทายหลักค่ะ ที่ผู้จัดงานยังคงต้องเพิ่มความใส่ใจมากเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งสิ่งที่สามารถควบคุมได้ค่ะ ก็คือการเตรียมอุปกรณ์สำหรับใช้ภายในงานเอาไว้ล่วงหน้าค่ะ โดยผู้จัดเนี่ยได้เลือกวัสดุที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ นำ คิว อาร์ Code มาใช้แทน การแจกกระดาษนะคะนำระบบลงทะเบียนออนไลน์มาใช้นะคะ ใช้ป้ายชื่อที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ แล้วก็ขอความร่วมมือค่ะของผู้ที่เข้ามาร่วมงานนะนำกระบอกน้ำมาเองด้วยเพื่อสร้างขยะให้น้อยที่สุดนะคะ หลังจากจบงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยคีย์สำคัญเลยค่ะ การสื่อสารกับผู้เข้าร่วมงานนะคะ การขอความร่วมมือก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดค่ะว่าการจัดประชุมสัมมนาที่ในเรื่องความยั่งยืนนะคะ เป็นเรื่องที่ผู้ประกอบการ ไมซ์ เนี่ยสามารถทำได้ แล้วก็มีข้อพิสูจน์เป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงแล้วค่ะ เพียงแค่ต้องเพิ่มความพิถีพิถันใส่ใจในรายละเอียดนะคะ เรื่องของสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้น โดยอาศัยความตั้งใจจริงนะของผู้จัดงานประกอบกับการนำเกณฑ์มาตรฐานที่ออกแบบมานะคะ เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมการประชุมสัมมนาภายในประเทศให้ทัดเทียมกับระดับสากลค่ะ แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับแนวทางการจัดงานมากที่สุดนะคะ โดย Case Study เมื่อกี้เนี่ยก็เป็น Case Study ที่เอ๊ะทาง Techsauce เองก็รู้สึกว่าเออน่าจะเอามาประยุกต์ใช้ในงาน อีเวนต์ครั้งต่อไปในวันที่เรามีการจัดแบบ ออฟไลน์ อีเวนต์ได้เนี่ยก็จะ คิดว่าเอ้ยจะเอาในเชิงของการวัดผลในการคำนวณเหล่านี้เนี่ยมามาประยุกต์ใช้กับงานของเราด้วยค่ะคุณลดา
ค่ะ ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยนะคะพี่มิหมี เพราะว่าเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราเนี่ยต้องให้ความสำคัญนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมนี่เองค่ะ นอกจาก Case Study แล้วก็แนวทางการปฏิบัติของการจัดงานแบบยั่งยืนที่ได้เล่ากันไปข้างต้นแล้วนะคะ ระดาอยากจะมาแชร์ทิปที่ระดาไปอ่านเจอมาจาก MICE Intelligence Center นะคะ ซึ่งก็คือแนวคิดของ Green Standard นะคะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับอาหารหรือว่า Catering Focus ค่ะ มาที่เรื่องแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือเรื่องของ Greener Location ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งแรกที่ต้องคำนึงถึงนะคะ ในเรื่องของระยะทางหรือว่า distance ค่ะ ที่ตั้งของสถานที่จัดงานหรือว่าที่พักสำหรับผู้เข้าร่วมงานนะคะ ก็เป็นปัจจัยที่มองข้ามไม่ได้เช่นกันค่ะ โดยในประเด็นนี้นะคะ ผู้จัดงานก็ควรคำนึงถึงระยะทางจากตั้งแต่สนามบินนะคะ โรงแรมหรือว่าบริการขนส่งสาธารณะเลยนะคะ ทางด้านการลดมลพิษจากยานยนต์ แล้วก็ด้านความสะดวกของนักเดินทางนะคะ ในกรณีที่จำเป็นค่ะ ก็สามารถจัดเตรียมรถโดยสารรับส่งสำหรับผู้เข้าร่วมงานตามจุดต่างๆนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการลดการใช้ยานพาหนะส่วนตัวด้วยค่ะ สำหรับเรื่องที่สองนะคะ ที่ให้โฟกัสกันก็คือเรื่องของ Catering Focus ค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะ ก็จะมีปัจจัยหลักที่ต้องคำนึงถึงอยู่ สาม ประการนะคะ ซึ่งเดี๋ยวระดากับพี่มิหมีเนี่ยก็จะมาแชร์กันนะคะ โดยเดี๋ยวระดาขอแชร์อย่างแรกก่อนเลยค่ะ ก็คือเรื่องของ plant-based food ค่ะ ซึ่งเป็นอาหารทางเลือกที่จะเน้นส่วนประกอบจากพืชเป็นหลักนะคะ อาหารประเภทนี้เนี่ยก็จะเป็นการปราศจากเนื้อสัตว์ค่ะ สอดคล้องกับเทรนด์รักสุขภาพ แล้วก็รองรับ Vegan Micer ในปัจจุบันด้วยนะคะ รวมถึงเรื่องนี้ค่ะ รักโลกแล้วก็สิ่งแวดล้อมเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ โดยทาง พี ซี เอ็ม เอ นะคะ หรือว่า Professional Convention Management Association ค่ะ ได้ระบุค่ะว่าการเลือก Plant-based food นะคะ เป็นปัจจัยในการจัดเลี้ยงเนี่ย ก็จะสามารถช่วยลดโลกร้อนได้ โดยยกตัวอย่างง่ายๆเพียงแค่เรื่องของการเปลี่ยนอาหารนะคะ เช่น การเปลี่ยนมาเสิร์ฟครีมชีสแบบวีแกนเนี่ย ก็จะสามารถลด carbon footprint ได้เกือบครึ่งหนึ่งของการเสิร์ฟครีมชีสจากนมวัวเลยล่ะค่ะ
ว้าว นี่เป็นเคสที่เรียกว่า in trend มากๆนะคะ เพราะว่า plant based food เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งใน เอ่อ เรียกว่าเป็นเทรนด์นะที่คนกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ ทีเนี้ยเรื่องที่สองค่ะลดา มันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่า farm to table ค่ะ คือการใช้วัตถุดิบจากฟาร์มท้องถิ่นเนี่ย แล้วก็ส่งตรงถึงสถานที่จัดงานเลย ซึ่งจะช่วยลดขั้นตอนนะคะในกระบวนการแปรรูปค่ะ เพื่อเก็บรักษาคุณภาพอาหาร แล้วก็ระยะเวลา ในการขนส่งด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะจะเป็นการลดคาร์บอนแล้วเนี่ยยังทำให้ผู้เข้าร่วมงานค่ะเขามั่นใจได้ด้วยค่ะว่าจะได้รับประทานอาหารจากวัตถุดิบที่โอ้โห fresh คือสดใหม่มากๆ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือยังปราศจากพวกสารปรุงแต่งด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังรวมถึงข้อตกลงกับคู่ค้าว่าเรื่องลดการใช้พลาสติกในกระบวนการขนส่งด้วยนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายค่ะก็คือเรื่องของ Container and Cutlery นะคะ หรือว่าภาชนะหรือว่าอุปกรณ์สำหรับรับประทานอาหารที่เป็นพลาสติกเนี่ยเขาบอกว่าถือเป็นหนึ่งในต้นตอของปัญหาขยะฝังกลบเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างในการจัดงานอีเวนต์ขนาดใหญ่นะโหเราจะเห็นแบบ เขาเรียกว่าขยะมหาศาลนะที่เกิดขึ้นนะคะจากพวกพลาสติกเขาบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนอุปกรณ์เนี่ยให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่จะช่วยโลกได้นะคะลดการใช้พลาสติกแล้วก็เปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์แล้วก็ภาชนะที่ใช้ซ้ำนะคะหรือย่อยสลายได้ยกตัวอย่างเช่นบริการอย่างเช่น WeUse นะคะจากฮ่องกงนี้เองใกล้ๆบ้านเรานะคะมีบริการเช่าภาชนะแล้วก็อุปกรณ์รับประทานอาหารค่ะรวมถึงบริการทำความสะอาดสามารถช่วยลดปริมาณขยะฝังกลบได้มากถึง สี่แสนเก้าหมื่น ชิ้นจาก หกร้อย งานที่จัดในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาค่ะ
โอ้ก็ถือว่าเป็น case study ที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็จริงๆในไทยเราก็อยากเห็นบริการแบบนี้เพิ่มมากขึ้นเหมือนกัน ก็ทุกวันนี้ก็น่าจะมีเหล่าสตาร์ทอัพที่มองเห็นปัญหาตรงนี้แล้วก็มีเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะพี่หมี
ใช่แล้วค่ะ สตาร์ทอัพหลายๆรายเนี่ยจริงๆเขาเขาแคร์แล้วก็ให้ความสนใจเรื่องพวกนี้มากนะ เขาพยายามทำ solution เนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่ solution เรื่องของการเอ่อรักษาสิ่งแวดล้อมเฉพาะภาคธุรกิจทั่วไปนะ แต่จริงๆเนี่ย โน้ตฮาว แล้วก็ solution ของ สตาร์ทอัพ เนี่ยที่เอามาใช้ในการพวกลดเอ่อสภาวะโลกร้อนต่างๆ พวกลดเอ่อของพวก waste ทั้งหลายพวกนี้เนี่ยสามารถประยุกต์ใช้ในธุรกิจ MICE ได้ด้วยค่ะ
ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ พวก tips หรือว่าแนวทางต่างๆในการลดละเลิกการใช้ทรัพยากรของธุรกิจ ไมซ์ ที่ระดากับพี่มิหมีนะคะ ก็ได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้กับทุกๆท่านฟังนั้นนะคะ ก็คือเทรนด์ที่จะทำให้ทั้งธุรกิจและสภาพแวดล้อม สามารถเติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมๆกันได้ค่ะ ซึ่งธุรกิจหรือว่าอุตสาหกรรมอื่นๆนะคะ ก็สามารถนำแนวทางเหล่านี้ไปปรับใช้ได้เช่นกันค่ะสำหรับ Podcast MICE Series episode ที่ ห้า นะคะ ต้องขอขอบคุณเนื้อหาจาก ที เซ ไมซ์ Intelligence Center แหล่งรวมคอนเทนต์ดีๆอย่างรอบด้านในอุตสาหกรรม MICE และข้อมูลต่างๆ เช่น Insight เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ในปัจจุบัน รวมถึง Case Study ที่น่าสนใจสำหรับผู้ประกอบการ MICE ไทย สำหรับวันนี้ระดาและพี่มิหมีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Techsauce, sparking innovative thoughts. Techsauce Podcast, MICE Series.